แผ่นดินทองของไทยคือน่าน แต่โบราณชื่อนันทบุรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่ามาแล้ว
ผู้ว่ามาแล้ว
พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด น่าน นายเสนีจิตตเกษม พร้อมทั้งฟังนโยบายสำคัญสำคัญความก้าวหน้าการทำงานราชการทุก ภาคส่วนได้ทุกวันอังคารของสัปดาห์ เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาทางสวทน่าน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์เว็บไซต์
เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์
ดับเบิลยู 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 ดอท น่านเรดิโอ ดอท เน็ต ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่น พื้นที่อำเภอปัว อำเภอเวียงสา และอำเภอนาน้อย
และสถานีวิทยุในจังหวัดน่าน อาทิ ธนัญชัยเรดิโอ ข้าวบอยเรดิโอ วิทยุคนเมืองน่าน คนฮักนาเหลือง ทุ่งสีทองเรดิโอ คนรักเสียงสา สหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัด วิทยุเพื่อความมั่นคงนาน้อย ชุมชนคนนาหมื่น วิทยุเพื่อความมั่นคงขุนปัว อาแฮมเรดิโอ ชุมชนทุ่งช้าง วิทยุชุมชนคนเมืองสวด อาเรดิโอ วิทยุกองทุนหมู่บ้าน และเสียงตามสายเทศบาลเมืองน่าน
เราชาวน่านรักชาติศาสน์กษัตริย์ จังหวัดน่านเกียรติประวัติ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับผมเสนีจิตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านทุกเช้าวันอังคารตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง เจ็ดนาฬิกา เติมสุขในยามเช้าด้วยข้อมูลข่าวสารของจังหวัดน่านในรายการผู้ว่ามาแล้ว ทางสวท เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ท่านที่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่รับฟังรายการทางออนไลน์ได้นะครับแล้วก็รับฟังรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของ น่านเรดิโอ ดอท เน็ต แล้วก็เว็บไซต์ของน่าน ดอท จี โอ ดอท ที เอช ขอบคุณพี่น้องวิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกระจายข่าวของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาล และวิทยุชุมชนทุกแห่งนะครับ ที่รับสัญญาณนี้ไปถ่ายทอดขยายผลให้พี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังได้รับทราบอย่างกว้างขวาง มีท่านผู้ฟังจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็โทรศัพท์มาบอกว่ารับฟังรายการนี้เป็นประจำเหมือนกันก็คงจะเป็นชาวน่านนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้ฟังก็สามารถจะโทรเข้ามาได้นะครับในรายการนี้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้า นะครับ วันนี้รายการผู้ว่ามาแล้วนะครับมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องแล้วก็ มีความสำคัญที่อยากจะเรียนท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความก้าวหน้าในการก่อสร้างถนนสายแพร่น่าน หลายท่านก็คงอยากฟังว่าขณะนี้ไปถึงไหนแล้ว รวมทั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ท่านผู้ฟังในเขตเทศบาลนะครับได้โทรศัพท์เข้ามาถามว่า ประธานชุมชนในเขตเทศบาล จะได้รับเงินค่าตอบแทนหรือไม่เดี๋ยวมาฟังกันในช่วงท้ายของรายการนะครับ แล้ววันนี้ท่านคลังจังหวัดน่านนะครับท่านจะมาร่วมสนทนากับผมในเรื่องของบทบาทคลังจังหวัดในการพัฒนาจังหวัดน่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับไปในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กันบ้างนะครับ เมื่อวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว นับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย และเป็นนายกคนที่ ยี่สิบแปด ของประเทศไทย สำหรับนายกรัฐมนตรี หญิงคนแรกของไทยนั้น ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่ห้าสิบสองของโลกนะครับ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของโลกคือสิริมาโวบันนายเกแห่งประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นนายกของ ประเทศศรีลังกาซึ่งเป็นความภาค ภูมิใจของชาวเอเชียในขณะนั้น แต่ว่าสิริมาโวบันนายเกขณะนี้อดีตนายกท่านนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ผ่านมา นี่เป็นนายกท่านแรกของโลกนะครับส่วนท่านที่สอง นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของโลกก็คือสิริมาโวบันนายเก ส่วนนายกรัฐมนตรีคนที่สองของโลกก็เป็นชาวเอเชียเช่นเดียวกันอยู่ใกล้กับศรีลังกาคือเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอินเดียที่โลกรู้จักเธอดีครับ คืออินทิราคานธี แห่งประเทศอินเดีย แล้วก็ยังมีชาวเอเชียอีกท่านหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สามของโลกคือโกลดาแมร์ แห่งประเทศอิสราเอล ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเหมือนกัน ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้หลายประเทศนะครับที่มีนายกรัฐมนตรีหญิง นะครับก็ปรากฏว่าจากบันทึก ข้อมูลสถิตินี่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีหญิง ในโลกนี้มีอยู่ทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ห้าสิบสองคน นายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศไทยแล้วนั้นเป็นคนที่ห้าสิบสอง ส่วนนายกรัฐมนตรีหญิงที่ยัง บริหารบ้านเมืองอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับในปัจจุบันในขณะนี้เนี่ยนะครับมีทั้งสิ้นเนี่ย หกประเทศบวกกับประเทศไทยก็เป็นเจ็ดประเทศ ยังบริหารบ้านเมืองอยู่นะครับก็แข่งขันกันทำงานนะครับผู้หญิงเวลานี้บทบาทสูงมาก ที่ยังบริหารบ้านเมืองอยู่ก็มีของประเทศเยอรมนีครับแองเจล่ามาเกล นี่แข็งแกร่งมากนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมัน อีกคนหนึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศทรินิแดด โตเบโก คัมลาเพอร์เซต บิเซซา อันนี้ก็เป็นของทรินิแดด และก็มีจูเลีย กิลลาด นายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศออสเตรเลียนี่ก็ประเทศประเทศถือว่าเป็นมหาอำนาจเหมือนกันนะครับ จูเลียกิลลาดนี่ก็เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของออสเตรเลีย อีกคนหนึ่งนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศสโลวาเกียอีวาตา ราดิคอฟนะครับ ประเทศสโลวาเกียก็อยู่ในยุโรปนะครับ อีกท่านหนึ่งเป็นท่านที่ห้านะครับ โรซาริโอ เฟอร์นันเดส ฟิกชูรา นายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศเปรู นะครับ และ อีกท่านหนึ่งเป็นท่านที่หกก็คือคริส มาเรียม โคดามาซิดิบ นายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศมาลีอยู่ที่แอฟริกานะครับ ก็ ท่านที่เจ็ด ที่บริหารบ้านเมืองในปัจจุบันคือนายกรัฐมนตรีหญิงแห่งประเทศไทยยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอันนี้ก็เป็นภาค ความภาคภูมิใจของชาวไทยนะครับ พูดถึงเรื่องนายกรัฐมนตรีหญิง อของประเทศไทยคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับเมื่อวันเสาร์ที่สิบสามที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ไปที่หอประชุมโรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคารอำเภอเวียงสาเพื่อตรวจสอบสภาพปัญหาน้ำท่วม ก่อนหน้าที่จะเดินทางมาจังหวัดน่านผมก็ได้เดินทางไปรับพระท่านนายกที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อช่วงเช้า ของ วันเสาร์นะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกานายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงจังหวัดสุโขทัยผมก็ไปต้อนรับท่านที่นั่น เพราะได้รับการประสานงานจากฝ่ายเลขาธิการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ร่วมนั่งฮอกับพระท่านนายกเพื่อตรวจสภาพพื้นที่จากจังหวัดสุโขทัย มาจังหวัดแพร่แล้วก็มาจังหวัดน่าน เมื่อเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงพระท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาถึงจังหวัดน่าน เพื่อตรวจสอบสภาพปัญหาน้ำท่วม ในเขตพื้นที่อำเภอสันติสุขปัวสองแควและเวียงสา เพื่อไปดู บริเวณ ที่มีภูเขา บริเวณตอนเหนือและตอนกลางของจังหวัดน่านซึ่งมีป่าไม้ถูกทำลาย ในโอกาสนี้ก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์บินดูร่องน้ำตาม ลำน้ำน่านนะครับ เมื่อลงมาถึงหอประชุมอำเภอเวียงสาที่โรงเรียนศรีเวียงสาก็ได้มอบเงินเยียวยา ช่วยเหลือผู้บรรเทาทุกข์รายละ หนึ่งพัน บาทจำนวน หนึ่งพัน ราย จากนั้นมาพระท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปดูสภาพความเสียหาย และให้กำลังใจประชาชนที่บ้านดอนชัยหมู่ที่สิบสาม ตำบลขึ่งนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่รับน้ำจุดที่หนักที่สุด บริเวณดังกล่าวเป็นย่านชุมชนมีบ้านเรือนประชาชนอยู่ติดกับลำน้ำน่าน บางแห่งยังมีร่องรอยความเสียหาย ของบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลัง นะครับ บริเวณริมน้ำน่านเนี่ยนะครับตอนที่เกิดปัญหาอุทกภัย ที่บ้านดอนชัยนี่นะครับ ปรากฏว่าตลิ่งริมน้ำน่านนี่ถูกน้ำเซาะ จนกระทั่งทรุดและพังทลายลงนะครับทำให้บ้านเรือนราษฎรตรงนั้น ถ้าหากไปช่วยไม่ทันเนี่ย วันนั้นน่าจะเสียหายหนักกว่านี้ ผมก็เดินทางไปในช่วงนั้น ก็ปรากฏว่ามีบ้านราษฎรสองหลังอีกหลังหนึ่งเนี่ย นะครับเป็นบ้านของทหารซึ่ง ปลดประจำการไปแล้ว อีกหลังหนึ่งเป็นบ้านของพี่น้องประชาชนที่ ยากจน นะครับ ก็เกือบไปเหมือนกันบังเอิญว่า ในการสั่งการคราวนั้นเนี่ยทาง กองพันทหารช่างซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับได้รับคำบัญชาจากผู้บัญชาการทหารบก นะครับผบ.ทบ.ประสานกันและสั่งการให้กองพันทหารช่างเข้ามาดำเนินการ ในการ ทำหลักลอ ทันพอดีช่วงนั้นครับ เพราะถ้าหากว่าทำไม่ทันเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสองหลังนะครับคงไปอีกหลายหลังในบริเวณเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นความสามารถ ของผู้ประสานงานไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรี ตำบลกลางเวียง พี่น้องทหารหาญที่ไปช่วยผู้บังคับการจังหวัดทหารบกน่าน ผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่สิบที่สิบห้าอยู่ที่นั่นหมดแล้วก็มีกรปกลาง กำลังเอาน้ำไปแจกชาวบ้านพอดี นอกจากนั้นท่านนายกก็ยังไปที่บ้านน้ำปั้วตำบลน้ำปั้วอำเภอเวียงสาตรงที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำน่านเชื่อมระหว่างบ้านน้ำปั้วกับบ้านป่าสักเพื่อดูทิศทางไหลของน้ำ ตรงบริเวณบ้านน้ำปั้วถึงบ้านป่าสักเนี่ยนะครับตลิ่งก็พังเหมือนกัน จริงๆแล้วมีงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัดได้รับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีว่าอยากจะได้งบประมาณมาเสริมเติมช่วงนี้ ซึ่งขณะนี้เนี่ย เราได้มีการสรุปสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้น ของพายุไหหม่า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมปรากฏว่า มูลค่าความเสียหายทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเอ็ดล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพันกับเจ็ดบาท อันนี้ก็เป็นสรุปมาจากทุกหน่วยราชการที่ไปสำรวจรวมทั้งค่าชดเชยค่าตอบแทนพี่น้อง ที่จะได้รับในเรื่องของการสูญเสียที่ดินทำกิน นะครับ แล้วก็เรื่องของการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ทั้งหลาย รวมทั้งสะพานถนนเหมืองฝาย สัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงบ่อปลาทั้งหลายนะครับรวมแล้วสี่ร้อยกว่าล้าน ระยะอีกต่อมาปรากฏว่าจังหวัดน่านถูกอิทธิพลของดีเพรสชันนกเต็นเข้าไปอีกครับ เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม ก็ปรากฏว่าเกิดสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเข้ามาอีกแต่ว่าคราวนี้น้อยหน่อย เพราะว่านกเต็นไปตกอยู่บริเวณช่วงทิศตะวันออกของจังหวัดค่อนไปทางใต้น้ำก็ไหลลงไปที่จังหวัดแพร่ ก็ทำให้จังหวัดแพร่ได้รับอิทธิพลจากพายุนกเต็นไปเต็มๆแต่บริเวณที่เกิดพายุนกเต็นนั้นอยู่ตอนตะวันออกของจังหวัดน่าน ความเสียหายเท่าที่ประมวลได้ในขณะนี้ของพายุนกเต็นก็คือสามสิบเก้าล้าน นะครับ เกือบสี่สิบล้าน ซึ่งขณะนี้ก็จะมีการรวบรวมความเสียหายทั้งหลายกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็เป็นโชคดีว่าที่จังหวัดน่านนั้นท่านนายกรัฐมนตรี คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็มาตรวจดูด้วยตนเองก็ด้วยความเห็นอกเห็นใจนะครับที่พี่น้องประสบเคราะห์กรรมในครั้งนี้ ผมเองก็ได้สรุป แนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน่านอย่างยั่งยืน โดยสรุปก็คือว่าได้กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีไปว่าตอนเหนือของจังหวัดคือบริเวณอำเภอปัวท่าวังผา สองแคว แถบนี้นะครับ มีการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าเป็นเหตุให้ถนนชำรุดเสียหายรวมทั้งเรื่องของพื้นที่ การเกษตร ซึ่งจำเป็นที่ต้องมีการฟื้นฟูสภาพให้อยู่ในความอุดมสมบูรณ์เช่นเดิม และอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบการปลูกพืชผลผลิตสมัยจากการปลูกข้าวโพดเพียงชนิดเดียว นะครับอาจจะต้องเสริมในเรื่องการปลูกมะขามเปรี้ยวไม้ไผ่ยางพารา